อันนี้เป็น Blokees เหมือนกัน เพราะผมเป็นสายข้าง Blokees นะฮะ อันนี้จะเป็นกล่อง Infinity อันนี้เป็นกล่อง Endgame อันนี้กล่อง Infinity War
Endgame มีตัวสวยเยอะมาก
ประมาณนี้ ซึ่งมันอาจจะดูยากในกล้องไม่โฟกัส
มันไม่เคยโฟกัสเลย
ใช่ ผมมีบัค Hulkbuster แล้ว ตอนนี้ผมอยากได้กัปตันตรงนี้ ผมอยากได้ Falcon Bucky แล้วก็ Iron Man แกะยากมากเลยนะฮะ สงสัยมาตรฐานกาวจีนมันดีฮะ อืม ตัวนี้มีการแยกฐานออกมานอกถุง
นี่
เบามาก อาจจะเป็นตัวที่ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรเยอะ
อันนี้เบากว่า ดู
โอ้โห อันนี้ผมเดาว่า Rocket นะฮะ ผมอยากเดาให้เป็นกัปตันมากเลย เพราะมันเบา แต่คงจะไม่ใช่ อ่ะ เราไปดูกัน ปึ๊บ ฮึบ Bucky ฮะ yes yes แล้ว
อุ๊ยไม่ใช่
โอ้
กูด
I am Groot โอ้ย อันนี้แหละเกลือสุดเลย กุมขมับเลยกูมันเป็นรากไม้มันร้ายมากนะครับ
ใช่ปะ
ค่อนข้างเกลือเล็กน้อยเดี๋ยวเราเอาไปไม่เป็นไรครับ
เล่นมุกเล่นมุก
เพราะเดี๋ยวเราไปจุ่มกล่องอื่นที่หลังได้
จะไปจุ่มเพิ่ม
อาจจะนะฮะ <laughs> อาจจะนะครับ อาจจะต้องล้างเกลือเล็กน้อยวันนี้ อ่า นี่เป็น Infinity War นะครับ ผมอยากได้ Spider-Man พูดง่ายๆเลย โง่ๆเลย
เพราะมันมีสไปเดอร์แมนแล้วก็มีหมอแปลก มีเยอะเลยนะ
ใช่ครับ
มี Ant-Man ด้วยอ่ะ
Spider-Man Peter Quill แล้วก็หมอแปลกครับ
ปีเตอร์ควิลก็คือ Star-Lord ใช่
Star-Lord ใช่ฮะ
ตัวนี้ตัวอะไร
อ่า Iron Man ครับ Mark One ครับ
อ่ะให้ทุกคนดูบ้าง
อุปกรณ์ไม่ค่อยแน่นนะครับ ไม่ใช่ตัวใหญ่ไม่ใช่ตัวใหญ่แน่นอน เพราะว่าผมเซียนแล้ว อ่ะ ไปดูกันเลยเร็วๆปุ๊บปุ๊บหยิบออกมาได้ Ant-Man นะฮะ
เฮ้ยดีดีปะ
<laughs> ไวชิบหายเลยอันนี้เออแต่ได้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 แอน
ดีปะดีปะ
Ant-Man ดีฮะ Ant-Man นี่ชอบเลยครับ ถือว่างดงาม อุ้ยตัวงานจริงอ่ะ ถึงจะเห็นแค่ชิ้นส่วนก็สวยนะครับ Ant-Man
อุ้ยสวยเด้อ
นี่ครับ มีชิ้น
กูดเมื่อกี้ยังดีเลยนะกูดอะ
ชิ้นส่วน body นิดนึง